สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีจ้า วันนี้มา มา Garden Center เขาขายขายต้นไม้ไง เดี๋ยว พาดูรอบๆ ปิดหมดเลยเนี่ย เหลือร้านขายต้นไม้แค่นั้นที่เปิด เนี่ย ปิดหมด เหลือเหลือร้านนี้ร้านเดียว เนี่ย ที่คนกำลังเดินเข้าไปน่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูรังนก ไปดูรังนก เยอะแยะหมดเลย ใบไม่มีอ่ะ มี ตัวนกเยอะแยะหมด นี่แต่แต่มันเป็น shop มันเป็นแบบว่า แบบคนใกล้ๆแถวเนี้ยมาเดินมาซื้อได้นะ ไม่ต้องไปในเมืองไง เนี่ยมีมีทุกหมู่บ้าน ดูดูดู ดูนกข้างบนเนี้ย รังนกเห็นไหม รังนกเยอะแยะหมด บรรยากาศ ตอนนี้ใบไม้ยังไม่ขึ้นไง ใบไม้ยังไม่ออก นะข้างบน มีตารางนกข้างนั้นเลย เต็มหมด บนต้นอ่ะ สงสัยมันจะคลอดลูกกันเถอะ เดี๋ยวเราเดินเดินกลับไปที่นู่น นะกากาอีกานะ มันร้องกากานะอีกาแหละ เออ พามาดู ดู ตรงนั้นก็จะเป็น เค เอฟ ซี สร้างอะไรก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวถ้ารอหน้าร้อนถ้าเกิดไม่มีโควิดนะแถวเนี้ย ตอนเช้าเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์อ่ะมันจะมี car boot sale ไง นะวันอาทิตย์ ทุกวันอาทิตย์แถวนู้นน่ะมันจะมี car boot sale ดูสินางสาร shop ปิดหมดเลย นะ shop ปิดหมดเลย นางสารนะ คนน่าจะแย่แย่ตรงนี้ เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนู้น ไปดูดอกแดฟโฟดิล เข้าไปดูแดฟโฟดิล เห็นไหม เห็นไหม ดอกแดฟโฟดิล เขาพามาซื้อไอ้นี่ไง มาซื้อต้นไม้ไปปลูกดอกไม้ ไม่รู้จะซื้ออะไรเลือก ถ้ารีบๆมาซื้อไม่ค่อยถูกอะ เราไปช่องนี้ ปิดหมด เนี่ยไอ้พวกค้าขายก็แย่ไปเลย แย่ ไปกลับไปที่รถ เท่านี้ก่อนนะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะ มาอีกที่วันนี้เดี๋ยวจะร้องเขาพาไปบ้านลูกสาว คิดถึงหลาน เท่านี้นะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ อืม จะเจอป้าอีกนะ บ๊ายบาย